โอเคนะคนคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมา นี่ ดวลกันระหว่างมังกรจีนแล้วก็มังกรยุโรปนั่นเอง เลชช็อปบริการจำหน่ายไอดีไก่ตันราคาโคตรคุ้ม เริ่มต้นเพียงแค่19 บาท มีไอดีมากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเผา VC ไก่ตันผลคิสเนะแล้วก็ไอดีอีกมากมาย และที่สำคัญยังมีไอดีไก่ตัน1บาท แล้วก็0บาท นั่นก็คือรหัสที่โคตรจะถูกนั่นเอง และถ้ามาจากช่องผม แล้วก็ใส่โค้ดอากง TS ก็จะได้รับส่วนลดด้วยนะครับทุกคน ใครที่สนใจไอดีไก่ตันราคาถูกแบบนี้ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปแล้วนะทุกคน ไปเลือกซื้อกันได้เลย ก็คลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาดวลกันระหว่างมังกรจีนกับมังกรยุโรปนะทุกคน ว่ามังกรไหนจะเหนือก่อนนั่นเองทุกคน เรื่องพวกแบบ skill เรื่องแบบความต่างของพวกแบบ พวกแบบเอฟเฟกต์การยิง skill อะไรต่างๆนะคนนะ ทุกคนว่ามังกรไหนจะเป็นมังกรที่แกร่งที่สุดในซีซั่นนี้ไป เริ่ม อุ้ยเปิดมาเอาเลยเหรอน้อง อุ้ยมึงเอาเลยเหรอน้อง อุ้ยมึงเอาเลยเหรอน้อง อุ้ยมันขาด skill ด้วยนี่ อุ้ย มาวะ มาวะน้อง ถ้าเองชนะพี่ได้พี่ให้50ทูมาดิ มาวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมัน มาวะน้องยืนนิ่งเหรอน้อง โดนนะโดนนะบอกก่อน พี่ก็แรงเหมือนกัน skill ปึ้ง มาวะ แลก50ทูมาดิน้อง ชนะพี่ได้เอาไปเลย มาวะมาวะ มาวะน้อง ไม่ชอบเลย skill เนี่ย ปึ้ง ทำแบบนี้ได้หรือเปล่าทำแบบนี้ได้หรือเปล่ามังกรยุโรปทำแบบนี้ได้หรือเปล่า ทำแบบนี้ได้หรือเปล่ามังกรยุโรป โอ้ยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มือถือนี่เป็นไงวะ <laughs> มาดิ ทำแบบนี้ได้หรือเปล่ามังกรยุโรปทำแบบนี้ได้หรือเปล่าหมุนๆแบบนี้ได้หรือเปล่า combo ต่อครับ combo 2ต่อ ปึ้ง ปึ้ง โอ้ยจะตายจะตาย จะตายจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนทำแบบนี้ได้หรือเปล่ามังกรยุโรปทำแบบนี้ได้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ย บินโคตรไวอะไรวะน่ะ อะไรน้องทำแบบนี้ได้หรือเปล่ามังกรยุโรปหมุนน่ะหมุนน่ะหมุนน่ะเบเบดรู้จักเปล่า ไม่โดนอีก จะได้ไหมเนาะ50ทูจะได้ไหมเนาะ50ทู combo ครับ skill 2แล้วก็ skill C นะ combo ปึ้ง 4,200 ฮะ ปึ้ง คอมโบไปดิน้องไหวปะน้องไหวเปล่า ไหวปะน้องไหวปะน้องโอ้ยนี่ เรียบร้อย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่ามังกรจีนก็ถือว่าโหดกว่าทุกคนนะ ใช่ไหมน้อง โอ้ยมึงใจเย็น <laughs> อ่ะระหว่างมังกรจีนกับมังกรยุโรปน้องว่ามังกรไหนตึงกว่าอ่ะ
มังกรยุโรป
เยอะ <laughs> โอเคสำหรับผมรู้สึกว่ามังกรจีนสวยกว่าทุกคนดูดิดูดิเรื่องแบบ skill C skill F อะไรต่างๆในการเล่นนะทุกคนรู้สึกว่ามันผิวแล้วก็ ทำแบบยังไงดีมันเน้น stun มากกว่าจริงๆหรือใครให้ผมทำคลิปแบบเปรียบเทียบจริงๆเดี๋ยวผมมา อธิบายเรื่องข้อดีข้อเสียระหว่างมังกรจีนกับมังกรยุโรปแล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปต่อไปนะถ้าใครอยากให้ผมทำนะ อุ้ยใจเย็นดิมึงจะเล็งอะไรเนี่ย โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงนี้แล้วกันทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะบ๊ายบาย โอ้ย